จะพามาเลสวนปาล์มดกนะครับ อย่าไปคิดว่าปาล์มนี่มันต้องคาดคอนะครับ มันต้องเป็นดอผู้ดอไรพะนี้ไม่จริงนะครับ ออกมันสามารถออกได้อย่างต่อเนื่องนะครับนะเดี๋ยวผมพามาเลเดียวว่าเออดอกอยู่ต้นเดียวเลยปะเนี่ยเดี๋ยวผมซูมมาในหัวเช้าๆนะครับนะอันนี้แปดสิบไร่นี่เลยแต่ว่าปาล์มมันจะเป็นดอกเนี่ยครับมันต้องมีสูตรปุ๋ยนูนูต้นนู้นหลังเดี๋ยวว่า ใช่แต่ต้นเป็นเป็นถูกต้นนะครับเป็นถูกต้นผมพาไปเลยนี่ทางแปลงพาไปเลยนี่เป็นถูกต้น ช่วงนี้ของเผื่อนเขาคาดคอกันหมดนะครับของผมนี่ยังเป็นแล้วก็เป็นดอกกันนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยไม่ต้องเยอะนะครับนะครับอย่าไป ใส่หมาเดี๋ยวพาแลเรื่อยๆอืมเป็นถูกต้นเอามันโยนแซงนิดหนึ่งเป็นถูกต้นเอ่อใส่ปุ๋ยเนี่ยห้ามถึงโคนแรงของผมใส่ถึงโคนไปนะครับอืมเป็นถูกต้น ปาล์มประมาณสามสิบปีนะครับเป็นถูกต้นนี่อ๋อชุดไม่ต่อเนื่องเลยนี่อืม อืม เป็นถูกต้นนะครับไม่ต้องห่วงเป็นถูกต้นนะครับปุ๋ยเนี่ยใส่ได้ใส่หมาเพียงแต่ว่าใส่ให้ถูกสูตรมันนะครับอ๋อชุดไม่ไม่อ๋ออ๋ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงหลูห้าบาทกันแล้วช่วงนี้นะครับเป็นถูกต้นไม่ต้องกลัวนะครับเออปาล์มมันต้องคัดคอจริงๆคนนู้นวะคนนี้วะนี่ผม ทำปาล์มมาหกปีนี่ แต่ว่าใช้ใช้สูตรปุ๋ยสำคัญครับอย่าให้ให้มันทุกสูตร ถูกเจ้าคาดคอหมดช่วงเนี้ย นะครับอืม เป็นทางเพนะครับไม่ต้องห่วงเป็นถูกต้น นี่เดี๋ยวผมพามาแล่แล้ว นี่ นี่โอ้จุดไม่ไม่เพนี่นี่ นี่ ใครว่าปุ๋ยแพงพันไหนไม่รู้ปุ๋ยสูตรปุ๋ยไรไม่รู้นะครับแต่เราต้องต้องเข้าใจวิธีการให้ปุ๋ยที่มันยากมันมันต้องการนะครับ นี่เป็นถูกต้น รู้ไหมเลยนะเป็นถูกต้น เดี๋ยวห้าวัดถ้าเฉพาะบางต้นที่ต้นเป็นนู่นนู่นนู่น ตั้งนี้ต้นใหญ่ๆเพนะ เนี่ย นะครับเป็นถูกต้นฟ้าเดินแลเพลินตาเพลินใจครับเป็นถูกต้น นะครับ ไม่ต้องห่วง นี่อยู่ต่อแดงกับสวนยางเขาแล้วนะหลมนั่นเนี่ยก็ยังเป็นเป็นมดนะครับไม่ต้องว่าเออปามันต้องผักคอผักอะไรไม่จริงนะครับ ถ้าว่าเราให้ปุ๋ยมันทุกลักทุกสูตรอะนะครับ มันเป็นถูกต้นไม่ต้องห่วงอืม คลักๆไปหมด นะครับแล้วไหลเยอะๆถังเพไม่ต้องใส่เยอะนะครับปุ๋ยเนี่ย ไม่ต้องใส่เยอะขนนุ่มเดียวใส่ติดเลยนี่ของผมน่ะใส่ขนาดเอ่อมกรา คนไม่ต้องกับผมใส่ <laughs> นะครับก็อยู่ว่าเฮ้ยพันนั้นพันนี้ไม่เกี่ยวผมใส่เอาไรไอ้นุกต้นอืมเกี่ยวออกไปไล่นะก็ออกไม่ได้แล้วอืม นะครับไม่มีวัด ต้องผักคอผักเขตผักไรนี่เป็นถูกต้น อืม ไม่มี คาดคอคาดอะไรไม่เกี่ยวไม่มี นะครับ นี่เป็นถูกต้นนู่นนี่อ๋อจุดไม่แล้ว ซูมเข้าไปแค่แค่นู่น แทงจุดไม่ขึ้นมาแล้ว นู่นนู่นควายนู่นนู่น นู่นแทงจุดไม่ แทงจุดไม่มาพี่ นะครับอืมเป็นนี่อ๋อจุดไม่ทางพี่ของเผื่อนเขาคาดคอ อันไปเลยอืม อ๋อจุดไม่ทางพี่ <laughs> เป็นถูกต้นอืมไหนต้นไหนนะอืม อืม นะครับ